ไม้ตายอีกอย่างหนึ่งที่โนอิริแม่งไม่รู้ไปฝึกมาจากไหนไอทีที่สองเนี่ย คือ ผมว่าตะวันฉายต้องเจ็บบาโดนในจังหวะนั้นนะ เทคนิคนี้ดูเหมือนง่ายเหมือนกันแต่ว่าจริงๆมันต้องอาศัยจังหวะ ในการปล่อยหมัดแล้วก็อาศัยการฝึกซ้ำๆด้วยผมเชื่อว่าโนอิริก็น่าจะผ่านการล่อเป้า แบบนี้ซ้ำๆมาแล้วก่อนที่จะใช้ในการจัดการตะวันฉาย
Feel the heat, knock on, move your feet, move your feet, fight, fight, tonight, fight, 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 shine bright in the light,
สวย
in the light, shine bright. We won't stop
ปึ๊ก ปึ้ง
till we drop, till we drop, drop, knock on.
ก็เหมือนตักลมนะตัก คือเหมือนเราพูดอย่างนี้